โอเคครับ ก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ KXI นะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ผมมีสปอนเซอร์ใจดีมาแนะนำให้กับทุกคนฟังนะครับ ผมก็เป็นร้านที่ผมเติมประจำเลยนะครับทุกคน นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับผม ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าเติมคุ้มมากๆ เติมไวปลอดภัยไร้ refund นะครับสำหรับใครที่กลัวเพชรแดงนะครับผมทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าร้านเปิดทำการมาแล้วถึง 7 ปียังไม่มีปัญหาเลยนะครับผม เพราะว่าทางร้านไม่ได้รับเติมแค่เกม FreeFire เท่านั้นนะครับผมยังรับเติมอีกหลายๆเกมเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องของ CAKE XI นะ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปยิงลงคลิปแบบไล่ยิงไปแล้วประมาณ 4-5 คลิปนะครับผมก็ FC ก็เลยขอให้ผมมาปักธงบ้างหน่อยนะครับผมแล้วผมมีเรื่องที่แบบอยากจะระบายให้ทุกคนฟังมากเลยนะครับ นั่นก็คือผมไปดู YouTube หลังบ้านมาครับทุกคน มันขึ้นว่าผู้ติดตามของผมอ่ะมันหายไปครับ หายไปหลายร้อยคนเลยนะ เอาจริงๆผมค่อนข้างที่จะซีเรียสเลยนะครับผม หลายร้อยคนเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่เยอะนะครับผมสำหรับ ยอด sub หลักแสนสำหรับช่องผมนะ แต่ส่วนตัวผม หลายร้อย sub ที่หายไปเนี่ย ผมก็แคร์นะทุกคนเอาจริง รู้สึกว่าจะเป็นเพราะว่าผมอะไม่ค่อยได้ลงคลิปปักธงเว้ยแล้วทีเนี้ย FC เขาก็เลยไม่ดูนะครับ เหมือนเขาแบบตั้งใจดูแค่ปักธงเท่านั้นนะผมก็เลยแบบรู้สึกแบบเสียใจนิดหน่อยว่าเฮ้ยที่เขามาดูช่องเราเป็นเพราะว่าอยากดูแค่ปักธงเหรอเขาไม่ได้ต้องการที่แบบอยากจะติดตามไม่ว่าเราจะลงผลงานอะไรก็ตามเหรออะไรแบบเนี้ยผมค่อนข้างที่จะเสียใจมากเลยอะแล้วคือแบบมันไม่ใช่แค่แบบ น้อยๆทุกคนมันแบบเป็นร้อยเลยอะเออแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยนะคนติดตามผมมันลดลงเรื่อยๆเว้ยผมก็แบบเชี่ย เศร้าจังวะโอเคผมตั้งแต่วันนี้นะครับผมจะลงคลิปปักธงแล้วสลับกับคลิป เดินยิงนะพูดง่ายๆก็คือผมจะลงคลิปแบบ สาระนะครับผมแล้วก็จะลงคลิปแบบ ความบันเทิงนะครับผม ก็คือสาระเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการสอนเดินเกมสอนไต่แรงค์สอนเล่นปืนนู่นนี่นั่นหรือว่าสอนเล่นตัวละคร combo ตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับอุ๊ยเตือนแป๊บนึงนะพี่ แล้วก็ จะเป็นส่วนบันเทิงนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับปักธงหรือว่าปั่นแชทโลกปั่นโซนอะไรประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนถือว่าผมบอกแล้วนะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นผมลงคลิป ยิงปืนก็อย่าเพิ่งกดเลิกติดตามนะเพราะว่าผมจะลงคลิปปักธงอยู่แต่ว่าเราอาจจะสลับกันไปนะเพื่อเป็นการที่แบบมันไม่น่าเบื่อเกินไปถ้าลงคลิปปักธงทุกวันคนที่ติดตามผมที่แบบชอบดูแบบสาระอะไรแบบเนี้ยแบบหาความรู้หรือว่าอยากดูผมเดินเกมอะไรเงี้ยเขาก็จะเลิกติดตามถูกไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะ ลงสลับกันไปนะครับ โอเค แล้วก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ก่อนหน้านี้พิมพ์มาบอกว่าผมหายไปนานมากนะครับหรือว่าแบบทำไมพี่เพิ่งลงคลิปหรือว่าเย่ในที่สุดพี่ก็ลงคลิปอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วผมอยากบอกทุกคนนะครับว่าผมลงคลิปมาค่อนข้างที่จะบ่อยนะเดือนนี้ผมลงไปประมาณ10กว่าคลิปแล้วนะครับ15-16 คลิปแล้วมั้งนะครับแต่ว่า FC บางคนเพิ่งเข้าใจว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาแบบเดือน2เดือนแล้วเพิ่งมาลงวันนี้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ YouTube นะครับ YouTube ไม่ได้แจ้งเตือนนะครับ ก็เลยอยากจะรบกวนทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่กดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมลงคลิปแทบจะทุกวันเลยนะแต่ว่า มันแค่ไม่เด้งให้กับ FC ที่กำลังติดตามผมอยู่มันก็เลยเหมือนผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับจริงๆผมลงทุกวันนะครับลงเกือบทุกวันเลยนะวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะครับก็รบกวนนิดนึงนะครับผมมาวันนี้เราพูดกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ได้เวลาสายปักธงของเรานะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปปักธงในช่วงเย็นๆดูนะตอนนี้เป็นเวลาเฮ้ยมันไม่เย็นแล้วนี่หว่ามันจะ 2 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปลงโหมด อะไรนะย่านคนชิลเหรอผมยังไม่เคยไปเล่นโหมดนี้เลยนะเคยเข้าไปแล้วก็กดออกมาเพราะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับผม เฮ้ยนี่ไง ในเกมยังเป็นตอนเย็นอยู่นะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับ ก็หุ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าคนมันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าครับ โหดูดิคนเขาเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วอะ เราเข้ามาตามหลังอะไรอะ เฮ้ยด่ากันด่ากัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า อะไรครับเนี่ยแต่ก็รู้สึกดีนะที่ คนมันเพิ่มขึ้นนะปกตินี่จะมีแค่10กว่าคนเองตอนนี้24อนาคตนี่ผมอยากให้มีสักแบบ40-50คนเลยอะในย่านคนชิลมันจะได้ดูแบบไม่เหงานะดูแบบคนเยอะมากๆอะไรประมาณนี้นะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราลอง ปักธงดูเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเอ้า มาต่อยผม เฮ้ย ฮ่าฮ่าเย็ดเย็ดเกินเกินนี่นี่นี่กดกดกด นี่ต่อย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  ต่อยนะครับต่อยนะครับ ต่อย แล้วก็เอาท่านี้ไปครับน้อง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าหรอฮ่าฮ่าหรอ นี่ต่อยเหมือนกันมีเปล่ามีเปล่า นี่เสยคางไปทีนึงเฮ้ยเขาไม่เว้นนะครับ <laughs> เฮ้ยตกใจตกใจนี่แอคท่าใส่ด้วย <laughs> ดีเป็นไงล่ะเป็นไงเชือดคอใส่ขอแคปหน่อย นี่ เธอแกล้งเราเป็นไง คนนี้บังอาจมาแกล้ง นี่หลบ <laughs> ครับเฮ้ยทำไมห้องนี้มันเถื่อนจังวะทุกคนแบบปาน้ำแข็งใส่กันดูดิปาน้ำแข็งใส่กันเต็มเลยอ่ะเฮ้ยโหห้อง26คนตั้งแต่เล่นโซนมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ เฮ้ยมันอาจจะไปได้30เลยหรือเปล่าผมยังไม่เคยเข้ามานะ เอ้าอะไรครับเนี่ย นี่เช็ดคอ ดูใครจะแกล้งผมอีกอะผมโดนปาใส่อีกแน่เลยกดวิ่งรัวๆละกดวิ่งรอรัวๆละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> นี่ปักธงโชว์อีกรอบนึง นี่แกล้งมาแกล้งกลับครับดูนะเขาจะแคปรูป เป้งเอ้าธงหาย <laughs> ดูนะครับดูนะครับ เป้งเอ้าธงหาย <laughs> แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงครับบอกไว้ก่อน เป้ง <laughs> เอางงธงหาย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะห้องนี้มันเถื่อนเกินว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราเข้ามาแล้วมันเด้งมานี่เลยอะปกติมันเข้ามามันจะเด้งแบบยืนอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไม่ใช่เหรอ ห้องเดิมมะเนี่ยโอเคไม่ใช่ห้องเดิมนะครับ ถือว่าแล้วไป <laughs> แล้วไปที่ไม่ใช่ห้องเดิม แต่ว่าคนเขาอุ้ย27คนเลยอะคนโคตรเยอะ เดี๋ยว รอบหน้าเนี่ยคอนเทนต์หน้าต้องปลอมตัวเป็นไก่แล้วมั้งนี่ทุกคน เอาไงดีครับ เฮ้ยแต่ว่าแมปตอนเย็นก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เชดเชดเชด เต้นท่าเขาร่วมอ่ะขออีกหน่อยครับเต้นอีกหน่อยครับอยากเต้นด้วยจังเลย ตัวตึงตัวตึงแอค ตามแอคตาม นี่ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องทุกคน เอ้กดใจกดใจ เอ้ย ไม่มีครับมีแต่ท่าเก้าอี้ฟาดหัวคุณ <laughs> นี่หัวขาวเหมือนกันนะครับ เอ้าเฮ้ยโอ้โหกี้อุตส่าห์กดพร้อมกัน นี่ ปั๊บเข้าให้ครับผม มาคน26คนเดี๋ยวลองปักธงดูนะครับ นี่แล้วก็อะไรนะ นี่สายแอคสายแอค นี่ไม่เจอ toxic ว่ะรู้สึกดีรู้สึกดีมีคนมามุงแล้วมีคนมามุงแล้ว นี่ถ้าฝนดาวตก UMP นี่มุงครับมุงไทยมุงไทยมุงเริ่มมุงแล้วครับรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลยได้แอคใส่คนที่แบบคนเยอะๆแบบเนี้ยปกติแอคใส่แบบ 7-8 คนนี่ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคือคนเขาออกกันหมด โคตรรวยเลยพี่เย็ดเก้เอาเรื่องว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่า มาทุกคนห้องต่อมา เมื่อกี้ผมลืมเลยผมทำไป2ห้องแต่ว่าเพิ่งสังเกตว่า <laughs> คลิปมันไม่มีเสียงเกมนะครับผมก็เลยไปรีเกมมาตอนนี้ก็น่าจะมีเสียงปกติแล้วนะครับ นี่ตอนนี้มี25คนเลยนะเฮ้ยสาวกล้ามทองสาวกล้ามทองต้องคู่กับหนุ่มกล้ามทองสิ เฮ้ย เธอวิ่งไปไหนอ่ะ นี่ย่อ เฮ้ยเขาชิบหายเข้ามาด้วยกัน <laughs> เข้ามาด้วยกัน เอือกดอกหักแล้ว อะไรครับเนี่ย อ่ะ ย่อ นี่ย่อให้เราด้วยวะ อ่ะย่อคืน ทำไมมีคนหัวโตยังเลยครับทุกคนอายุเท่าไหร่คะ เขาถามใครอ่ะเขาไม่ได้ถามเราใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเรา กดแอคท่ากัน อีกดท่าเวอร์แปลงร่าง เจ็ด ว้าว เอามีเหมือนกัน <laughs> มีเหมือนกันแต่ไม่ได้เอามา เจ็ดเฮ้ยไอ้นั่นมันดูเราด้วยว่ะมันกดท่าเลียนแบบเราทุกคน นี่เป็นไงครับ ขำว่ะ เขาขำเราอ่ะทุกคน รู้สึกตัวเล็กไปเลยอ่ะยืนข้างๆคนหัวโต <laughs> เหมือนเราตัวเล็กเลยอ่ะ มาทุกคนปักธงบังหน้า เย้เต้นด้วย นี่ ผมไม่มีหรอกผมมีท่านี้ครับ <laughs> นี่ตกใจตกใจ <laughs> ผมรู้สึกว่าชอบปักธงช่วงเย็นๆมากกว่านะ คนมันเยอะดีแล้วก็จะเป็นที่แบบ คนที่ไม่ค่อยมีอีโก้เท่าไหร่นะถ้าสมมุติเราไปปักธงตอนดึกๆนะผมจะเจอแบบโอ้ยไอ้ธงเช่าไอ้นู่นนี่นั่นว่าผมแบบธงเช่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันปักธงไม่สนุกว่ะแต่ว่าปักธงช่วงเย็นๆน่ะสายฟรีจะค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยดูจากชุดดิแล้วเขาจะรู้สึกแบบว้าวนะครับเมื่อเจอปักธงนะ <laughs> สงสัยต้องเปลี่ยนมาปักธงช่วงเย็นแล้วมั้งแต่ถ้าอยากเดือดๆต้องไปช่วงกลางคืนนะ เออ นี่ปักธงรัวๆนี่ เฮ้ยกดใจด้วยว่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีแสงรอบๆตัว คืออะไรเหรอครับทุกคนผมไม่รู้อ่ะมีใครรู้บอกหน่อยนะครับ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราปักธงดีกว่า เอ้าแสงหายอู้เสียดาย เขากดท่าอะไรกันน่ะ เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าคนมันค่อนข้างที่จะเยอะนะมันรู้สึกแบบ รู้สึกอบอุ่นนะทุกคนคือแต่ก่อนโซนมันจะดูแบบมองไปทางไหนก็แบบแทบจะไม่เห็นคนเลยแต่นี่คือแบบ มองไปทางนั้นก็คนไปทางนั้นก็คนทางนี้ก็คน รู้สึกอบอุ่นดีนะครับ <laughs> แต่ว่าโหมดฟุตบอลเฮ้ยมีคนเล่นฟุตบอลน่ะย่อๆกล้ามทองเป็นกล้ามทองแบบสุภาพนะครับ ย่อให้สายฟรีทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไงสายฟรีก็นิสัยดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ <laughs> ย่อกันเต็มย่อกันเต็ม แปลงร่างโชว์สายฟรี นี่เป็นไงเท่ไหมครับทุกคน นี่เราตึงเปล่า มาเดี๋ยวลองปักธงดูนะครับ ปักธงใส่ตูด นี่ ปักธงแล้วก็นั่งรถมา ต่อย <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เย้โคตรตึง อ่ะกดใจ เดี๋ยว เช่ามาปะ <laughs> ของผมสิฮ่าฮ่า เฮ้ยมีแล้วมันคืออะไรอะครับทุกคนมันคืออะไรอะ นี่ คืออะไรปักธงกับสาวปักธงกับสาว นี่ ไง เอาละครับทุกคนก็คลิปนี้น้ำจิ้มไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพามาปักธงแบบกลางคืนด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ติดตามผมแล้วก็เพิ่งจะมาเห็นคลิปนี้เด้งนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าจริงๆผมลงคลิปไปหลายคลิปมากๆเลยนะครับแต่ว่าเหมือน YouTube เขาเพิ่งจะเด้งให้ทุกคนดูเองนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่พร้อมกับกดกระดิ่งใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ